สวัสดีครับ วันนี้รายการ Serious Workout นะครับจะมานำเสนอวิธีแก้อาการเจ็บข้อมือครับผม สำหรับอาการเจ็บข้อมือในคนที่ออกกำลังกายนะครับจริงๆแล้วมีหลายอาการมากแต่วันนี้เรามาเจาะอาการหนึ่งที่เป็นกันบ่อยคือเจ็บข้อมือบริเวณนี้นะครับเวลาที่เราวิดพื้นเล่น bench press หรือแม้กระทั่งเล่นโยคะหรือทำท่าต่างๆที่มีการกดมือลงไปแบบนี้ครับสำหรับใครที่ชมรายการของเรานะครับใน episode ก่อนๆที่มีเรื่องเข่าปวดหลังหรือว่าหัวไหล่ก๊อกแก๊กนะครับก็จะทราบดีว่าการรักษาอาการแบบนี้มันต้องใช้ 3 ขั้นตอนด้วยกัน 1 คือการบริหาร 2 การนวดและก็ 3 คือการยืดครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับในการบริหารจะมีอยู่ 2 ท่าที่อยากจะให้ลองทำดู 1 คือทำตามฟังก์ชันของมันเลยนะฮะเขาเรียกว่า wrist flexion นะครับ 2 คือ wrist extension แบบนี้นะครับซึ่งเราไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยใช้แค่มือเปล่าเพื่อที่ทำให้เราเนี่ยสามารถโฟกัสกล้ามเนื้อได้มากขึ้นนั่นเองครับขั้นตอนแรกนะครับในการทำ flexion นะครับคือหงายมือแบบนี้นะครับและงอข้อมือเข้ามาแบบนี้นะครับและพอเข้ามาปุ๊บลองเกร็งนะครับใช้กล้ามเนื้อตรงนี้นะครับในการเกร็งเข้ามาแล้วก็ปล่อยนะครับ เกร็งเข้ามาแล้วก็ปล่อย เกร็งเข้ามาแล้วก็ปล่อยนะครับแบบนี้เนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนี้แข็งแรงมากขึ้นอีกเทคนิคหนึ่งที่สามารถทำได้คือการต้านน้ำหนักด้วยตัวเองเกร็งเข้ามาเอามือยันไว้ แล้วก็ปล่อย เกร็งเข้ามาเอามือยันไว้แล้วก็ปล่อยสาเหตุที่ให้เล่นด้วยน้ำหนักตัวเองนะครับเนื่องจากว่าการใช้ดัมเบลเนี่ยนะฮะจะมีการถ่วงน้ำหนักลงฝั่งนี้เมื่อคุณเข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับน้ำหนักมันยังลงอยู่เนี่ยจะทำให้จริงๆแล้วน้ำหนักของดัมเบลไม่ได้ช่วยอะไรเลยเช่นเดียวกันนะครับกับการทำ extension เราจะทำแบบนี้นะครับแล้วก็ดันมือขึ้นมาแบบนี้ถ้าเกิดว่าสามารถเหยียดนิ้วได้ด้วยจะดีมากนะครับแล้วก็ลงแล้วก็หุบลงมาปุ๊บขึ้น นะครับเหยียดนิ้วอย่างผมเนี่ยผมมือตึงนะครับผมก็จะใช้มือข้างหนึ่งช่วยเหยียดนะครับแล้วก็ลง นะครับขึ้น นะฮะตอนที่ขึ้นเนี่ยมือฝั่งนี้แค่ช่วย support มันขึ้นมาจากนั้นเกร็งแล้วก็ปล่อย ขึ้นมาเกร็งแล้วก็ปล่อยสำหรับวิธีในการทำนะครับก็จะทำ15 ครั้งนะครับวันละประมาณ 2-3 เซตนะฮะพักแป๊บเดียวคือพักประมาณ 30 วินาทีถึง 45 วินาทีสามารถทำได้ทั้งซ้ายและขวาเลยครับ หลังจากที่เราบริหารตรงนี้นะครับให้แข็งแรงนะฮะก็จะทำให้เวลาเรารับลงน้ำหนักตรงนี้เนี่ยกล้ามเนื้อของเราจะช่วยประคองข้อต่อนะครับทำให้กระดูกของเราไม่ขบกันเวลาเรารับน้ำหนักตรงนี้นั่นเองทีนี้หลังจากที่เราบริหารกล้ามเนื้อตรงนี้จนแข็งแรงแล้วนะครับเราก็ต้องมานวดให้มันผ่อนคลายวิธีนวดที่เราจะมาทำในวันนี้นะครับจะมีการขยับข้อต่อของตรงนี้ด้วยหนึ่งคือทำแบบนี้แล้วก็ ทำคล้ายๆกับตอนบริหารเลยนะครับแต่ว่าแบบนี้ไปทีนี้เราก็กดข้างนี้ไว้นะครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่รู้สึกว่ามันตึงนะครับก็ข้ามไปได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะมาตึงที่ตรงนี้นะครับผม1คือกดค้างไว้นะครับไป กลับ1ครั้ง2กดค้างไว้ ไปกลับแบบนี้นะครับอันนี้เป็นจุดที่1จุดที่2ที่เราควรจะทำคือตรงเส้นเอ็นบริเวณนี้นะครับกดค้างไว้นะครับแน่นๆตอนที่ไปกดปุ๊บ แล้วก็กลับแบบนี้นะครับ2ปุ๊บ แล้วก็กลับแบบนี้นะฮะเอาใหม่นะครับเอามือจับตรงนี้ งอ ขึ้นนะครับ กำไว้ งอ ขึ้นนะครับการที่เรากดตรงนี้ไว้ด้วยเนี่ยนะครับจะทำให้กล้ามเนื้อของเราถูกยืดได้มากขึ้นนะครับจากการที่เรายืดแค่นี้นะฮะการที่เรานวดลงไปด้วยเนี่ยนะครับมันจะช่วย stretch กล้ามเนื้อหรือว่าเส้นเอ็นในบริเวณนั้นได้มากขึ้นครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เรานวดแล้วนะครับก็ต้องมีการยืดนะครับซึ่งเราสามารถยืดได้2ทางนะครับ1คือยืดทางนี้ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะฮะแล้วก็ แขนตรงแบบนี้นะครับจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับขึ้นก็ได้ข้าง ก็ได้แบบนี้นะครับพยายามทำให้ครบทุกมุมต่อ1มุมเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณ15วินาทีครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการยืดข้างนี้นะครับซึ่งใครที่ถ้าเกิดทำตรงนี้แล้วเจ็บก็ยืดเพียงแค่พอประมาณพอนะครับ1ถึง10นะครับ1ถึง10นะครับแล้วก็1ถึง10นะฮะ3ขั้นตอนนี้นะครับก็จะทำให้ข้อมือของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นและก็ยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับสามารถใช้งานได้ดีขึ้นทีนี้จะมีเทคนิคในการเล่นเวทไม่ว่าจะเป็น bench press แล้วก็วิดพื้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าทำยังไงไม่ให้การกดน้ำหนักมันมากเกินไปครับ
การจับที่ถูกต้องนะครับเราต้องกำบาร์ไว้แบบนี้นะครับให้เต็มมือลากเส้นตรงจากมือของเราลงมาที่ข้อมือของเราให้ได้นะครับส่วนการจับที่ผิดนะครับคือการจับที่มือของเรานั้นบิดออกมาแบบนี้นะครับจะทำให้ข้อมือรับน้ำหนักเยอะและส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะทำให้กระดูกข้อมือของเราเนี่ยอาจจะขบกันทำให้เกิดอาการเจ็บจี๊ดๆที่ข้อมือได้ครับสำหรับท่าวิดพื้นนะครับใครที่เล่นท่าวิดพื้นแล้วมีอาการเจ็บข้อมือตรงช่วงข้อต่อนะระหว่างข้อมือกับมือช่วงด้านหลังฝ่ามือของเราเนี่ยนะครับเราสามารถเอาอะไรก็ได้นะครับมารองตรงใต้ฝ่ามือของเรานะครับเพื่อให้ข้อมือของเรานั้นไม่บิดไปข้างหลังแบบนี้นะครับแบบนี้ก็จะทำให้มือของเราลาดลงสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับคือทำให้ข้อมือของเราเนี่ยไม่ extend เยอะจนเกินไปนะครับจะช่วยเลี่ยงอาการเจ็บปวดได้ครับส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่วิดพื้นอาจจะใช้อุปกรณ์ช่วยวิดพื้นคือพวกที่เป็นบาร์นะครับสำหรับจับวิดพื้นอย่างในรูปนี้นะฮะก็สามารถทำได้เช่นกันเพราะว่าการจับบาร์นะครับถ้าเกิดจับถูกต้องหรือข้อมือของเราเนี่ยกับมือของเราลากเป็นเส้นตรงได้นะครับก็จะช่วยลดอาการเจ็บปวดช่วงนี้ได้ครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับวิธีการแก้อาการข้อมือนะครับที่เราจะเจ็บในเวลา bench press หรือเวลาที่เราวิดพื้นหรือเล่นโยคะนะครับก็อย่าลืมนำไปทำนะครับบริหารนวดและยืดนะครับใช้ได้กับทั้งตัวเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูตอนเก่าๆนะครับจะมีเรื่องของเข่าปวดหลังเส้นตึงที่คอแล้วก็เรื่องของหัวไหล่ก็เข้าไปดูได้ที่นี่นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับใครที่ดูแล้วได้ประโยชน์อย่าลืมกด subscribe ติดตามรายการเรากดไลค์ให้รายการเราด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ตอนต่อไปสวัสดีครับ